ครับสวัสดีครับผมเพชรช่องเน้นมันกันเองนะครับ วันนี้เราก็จะมาตกปลาแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ หาปลาสังกวาด ตอนนี้ครับปลาสังกวาดกินเบ็ดอยู่นะครับ ครับผม ครับผมก็ต้องขอโทษด้วยครับพอดีวันนี้มาคนเดียวนะครับตากล้องไม่มานี่นะครับปลาสังกวาดครับผม นี่ครับหมายครับ นี่ครับผม นี่ปลาที่เราได้มาครับสังกวาดวันนี้ไซส์สวยๆนะครับปลาครับ สังกวาดไซส์ดีเลยครับผมเดี๋ยวรอติดตามตัวต่อไปนะครับ วันนี้อาจจะไม่ค่อย สะดวกเท่าไหร่ภาพไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับตกเองถ่ายเองครับต้องขอโทษพี่ๆเองน้องเลยนะครับ ผมก็เหยื่อที่เราใช้ก็ขนมปังทั่วไปนะครับร้อยมาลัยนะครับ ร้อยมาลัยครับขนมปังร้อยมาลัย ครับ ยังไงเดี๋ยวเราก็มาติดตามชมไปเรื่อยนะครับ นะครับได้มีเพื่อนๆนักตกปลาเริ่มลงกันบ้างแล้วนะครับมาทยอยมากันแล้วครับเพราะได้เวลาแล้ว ครับผม เราติดตามครับนี่ เมื่อกี้ปลากินสองคันติดเลยนะครับได้มาตัวเดียว <laughs> ปลาหางแดงนะครับ อันนี้ไม่ใช่ปลาเกมแล้วครับเราก็จะปล่อยนะครับเดี๋ยวเราปล่อยลงน้ำกันเลยนะครับ ได้อีกแล้วอีกหนึ่งตัวนะครับอีกหนึ่งแต้ม ครับเดี๋ยวเราต้องติดตามชมไปนะครับปลาเริ่มเข้าแล้วตอนนี้ได้เวลาครับ ไซส์สวยๆใหญ่นั่นเลยนะครับ ครับผมรอติดตามตัวต่อไปครับ ได้ปลานอกเกมมาอีกตัวอีกแล้วครับปลากระมัง เราก็ปล่อยเหมือนเดิมนะครับอุปสรรคในการตกปลาก็คือ ผักมาเยอะเลยครับ ติดอีกแล้ว นะครับ ผักตบชวาเยอะแล้วครับเริ่มมาแล้ว เริ่มทยอยกันลงมาแล้วนะครับ เริ่มมาแล้วนะครับ นี่นะครับนี่น้องตูนจริงๆนะครับน้องตูน มาแล้วครับตัดผมมาหล่อเลยครับนี่เป็นไงครับผมแล้วก็มาชมเนี่ยครับน้องตูนน้องตูนได้กี่ตัวแล้วครับเนี่ย
ตัวหนึ่งครับ
ตัวนึงนะครับนี่ครับมาดูได้ครับ นี่นะครับ มาเริ่มเข้ากันแล้ว นี่ครับน้องตูนได้แล้วนะน้องตูน นี่
หนึ่งครับสองเพราะว่า
แต้มที่อะไหรครับน้องตูนครับ
ถ้ามีสามครับ
ที่สามนะครับครับ
ที่สามครับ ที่สามนะครับ ครับ
น้องตูนได้ยังครับน้องตูน ตูนครับกี่ตัวแล้วครับ
ตัวที่สามตัว
สามอีกแล้วครับเมื่อกี้ก็สามครับ
ตัวที่สามเมื่อกี้นี้หลุดไปแล้วครับ
ครับผม
นี่ครับอันนี้ของจริง
ของจริงใหญ่ปะครับ
ใหญ่ครับ
ใหญ่ครับ
จริงๆเลยแหละครับ
ครับ ปลาสังกวาดได้อีกแล้วนะครับ ตูนไงครับ
เดี๋ยวเหยื่ออยู่ครับปลา
เหมือนเดิม
ปลากินนะแต่ว่า หลุดวัดแล้วหลุด
นะครับ ไปสวยนะครับสังกวาด ครับผมติดตามต่อครับ
เนี่ยครับตะกก ไอ้สวยเลยไอ้กำลังกินมันตกสังขวาตัวตะกกกินครับ นี่
ครับผม ครับ
ไปตามตัวต่อไปครับ
อันนี้พี่ป๋องก็เพิ่งมาช่วยตกนะครับ โดนปลาอะไรเอ่ย สายยูครับสายยูมาแล้วครับ นี่ครับสายยูแม่น้ำครับ ครับผมครับผมนี่เราก็มาส่งงานตอนเย็นนะครับ เราจะกลับบ้านแล้วนะครับ ปลาที่ได้ก็วันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ได้ปลาสายยูมาหนึ่งตัวนะครับ ก็ฝากช่องด้วยนะครับเน้นมันกันเองนะครับ อี พี หน้าเราจะทำอะไรจะไปที่ไหนคอยติดตามนะครับสวัสดีครับ